สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับ
บ้านตูมนะคะ
เข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official
โอ้ยถ้าผมแต่ไหนล่ะ
ศรีรัตนะนะคะจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
เออโธ่
สวัสดีค่ะ
ทำไมแมงวันมันชอบตำปลาแดกจังเลย
ชอบของ
ของเหม็นมนุษย์ชอบดม
พักผ่อนก่อนก็ได้ลูกเอ้ย
ผู้ชายติดบอ
ให้มันตื่น
ต้นนี้ละ
ให้มันตื่นมันยัง
สาว
ดีๆก่อนหูอยู่ดอกว่าอยากถ่ายให้ตื่นให้ก่อนปาดบอกตา
หาแนวใส่ผัก
สวยแต่นอนอินเดียกับโพโบไหม
เอามันมาบ่
แล้วอีเรื่องข้อข้ามนิ้วมาแล้วพี่น้องเมืองในหนาวไม่ได้ลาที่อย่าง
เพิ่งน่าจะของในค่ะท่วงหมู่น่ะ
เอาเป็นหลัก
ตาม
ไปล้างทำไมอ่ะเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเป็นหมอล
แม่นนี่ประวันถูกต้องเลย ขนาดประวันยังเอาข้างหลัง
ไม่รู้ไหมว่าหน้าเนี่ยผ่านหลายด่านแล้วนะ
ำใช่
ว่า
หัวตัวนอน
เสียมันตัวน้อยหรือว่าพุ่งเจ้าใหญ่โอ้ย
อันคุณคุณนอน
ประวันกำลังกับเขาไปหน่อย เอาอีหยังนะแม่
ผักกาดหรือผัก
จะเบื่อกันด้วยวะ
เฮ็ดหยังมัน
บอกกันเบิดขึ้นแล้วไหม
เป็นยังไง
เพราะว่า
อืมแม่แก้ม
แปดเก้า
พักหยัง
แซ่บอยู่ตัวละ
แต่ว่าเก้าสี่สิบเอ็ดนี่คือร้อยเอ็ดนะ
กินเป็นไหม
แต่ว่าเก้า
ส้มผักบ่แม่
ส้มผักหรือผักส้มไม่รู้เขาเรียก
อุ๊ย
บ้านอุ้มเมา
ต้องถามแม่แก้มว่ามันเป็นส้มผักหรือสักผักส้ม
กามผักกาม
แม่แก้ม ไอ้ผักอันนี้เขาเรียกส้มผักหรือผักส้ม
วันที่สิบบ้านวันที่สิบบ้าน
ถ้าถ้าถ้าผักส้มนี่มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
อืมคือบ่เคยเห็นสมผักนี่จักเทื่อ
ผักแป้น
มันเป็นหยัง
ไม่ไม่
ผักกาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปล้างหรือยัง
ต้องล้างก่อนเหรอแม่
แม่น
แล้วในกลุ่มอยู่
ว่าขันแซ่โดนบ่
เข้ากลุ่มแต่ไม่ใช่ไลฟ์สด
ไม่ใช่กลุ่มปิดนะ
ไม่ใช่
ปิดนะ
ใช่
กลุ่มดอง
ก็ไปแล้วเนาะ
ได้อยู่
เสื้อบอหาโมงหันหกโมงก็เทอย่างอยู่แต่ก็ต้องไปอ่ะเพราะว่าครูวิกกี้แกมา
บ่เคยเห็น
อ๋อจะไปซ้อมใช่ไหม
บ่เคยเห็นได้นี่
นะครับมี
อืมต้นมันอยู่หลังมัน
สตอรี่ อี พี สอง
โอ้นั่นเดี๋ยวนั่นบ่ยังไกลตรงนี้นี่ต้นอ่อนมันอยู่
นี่เราจะปั่นขา
รับรองว่ามวนมันห้าสี่แปดสี่แปด
ไม่น่าจะ
อ่าพี่น้องอีพ่อแม่เคยกินบ่ค่ะ
มวนมาหาที่เลยครับขันมาที่
ส้มผักกาม
แต่ต้องเฮียนอย่างเดียว ที่อื่นห้าม
พ่อจะเป็นหยังคือเป็นน่าสงสัยในตัวข่อยเนี่ย
กูสงสัยว่า สงสัยความความขยันของมันไหมถ้าเป็นผู้ลงคนเนี่ยนอนเสิร์ฟตื่นมาอยู่บ่มาถ่ายเลยมันขยันสุดยอดดียอมรับมันอยู่อีเนี่ยเสิร์ฟตาเสิร์ฟมันก็ต้องถ่ายนี่
ตาบ่มึงกับตา
ตาบ่เมื่อมันก็ถ่าย
ว่าจะจะตั้งกล้อง
เออ
เพราะกันใช่แกต้องหาหยังไป
มาเด้อถ้าแขกกินเขา
มันขยัน
สะดุดนะ
ตั้งแต่เคยโต๊ะบกขาลอยแพะ
เพราะเบิ่งเจ้าของผมเจ้าของแฮงอะ
วันนี้ห้าโมงนะจ๊ะซ้อมอ่ะห้าโมงนะจ๊ะรีบไปนอน
เอาลงแล้ว
ใช่ เราจะหาว่าพ่อไม่เตือน
อืม เพราะพ่อนอนตั้งแต่ตีสองครึ่งแล้ว
โอ้
เพิ่งตื่น
พ่อรู้ได้ไงว่าหนูไม่นอนหนูตกเกือบตกฉากไปสามเพลง
เดี๋ยวก็ต้องเอาไปล้างก่อน แม่เอาไปล้างก่อน
ช่วงนี้ไปนอนเบิดคืน
อันนี้เขาต้องล้างก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าที่บ้านไม่เคยกิน
วงหัวลงกะเอา
เพราะวันละมีสิ้นมาฝากสองตรง
อาจารย์เต้ยปู
เออ
เอาไหม
ขอบคุณค่ะ
เอามาว่าไงว่าอาจารย์เต้ย
ขอบคุณไว้ก่อน
เอามาเบิ่งก่อน
อาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์เต้ย
ปลา
กูบ้านหน่อยล่ำมึงเด้อ
สิ้นสิ้น
วงหัวลงตอนมันเตยออก
กระบวงตรงนั้น
กระบวก
มันเตยออกสองเพลงบัดนี้กูจะนอนสองเพลง
มีฝากไง ไปของน้ำกันไปนอนด้วยสิขึ้นโรงเรียน
มันนี่คิวงามงาม
ห้องน้ำ
อุ้ยแม่ปีกระท่วงว่ามือนี้คิวคือดกผิดปกติพะนะก็เลยว่าวานปุ๋ยใส่หลาย
ใส่ใส่ปุ๋ยหลาย
ใส่ปุ๋ยหลายพวกในคิวดกว่าฉัน
พี่น้องคะนั่งอยู่กลมเป็นไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ใส่ปุ๋ยจะหน่อย
คิวว่าเป็นดอกแค่
แกงหน่อไม้ครับพี่น้อง จะแซ่บแห้ง
ยายบอกแค่บอก
ดอกแค่ที่ยายไม่แคร์
ใส่หัวกิโล
ถึงดอกจะไม่แคร์แต่แคร์ยายหน่อยนะลูก
นี่เขาเอ่ยนี่หยัง
ช่วย แค่ยายหน่อยลูก
แคร์ยายอยู่นะยาย
ยายแก่แล้วขอยายก่อน
หนู โอ้
ประมาณตื่นมาแล้วก็ลง
อุ้ยหนูพะนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่
พี่
เออ นี่ตื่นขึ้นวะ นี่จะมาเอิญหนูหนูผีผีอยู่ไหม
ฟังฟัง
โอ้ย
โอ้
โอ้ย ระเบิดโลกเลย
ทำไมต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ด้วย
ก็ดีกว่าเยี่ยวอ่ะ
โอ้ย
ใช่
ทำไมไม่ทำไมไม่กำตอนเลยล่ะ
ถ้าเยี่ยว ถ้าเยี่ยวแล้วมันมันลาดมันเลอะนะ
จุดใต้ลำตัว
พี่น้องเกิดเหตุการณ์บ่คาดคิด
ตดแล้วมันไม่เป็นตอนให้จับนะ
เนาะมันเขาเขาใครตรวจเขาบอกว่าเลือดลมดีมันไม่ฟิ
ใช่
ใช่ไหม
มันไม่ไอ้นั่นนะ
เลือดลมวิ่งสะดวก
โอเค ขออนุญาตนะคะ
เลือดลมวิ่งสะดวกแต่ถ้าขี้ก็คือต้องไป
ขออนุญาตด้วยกันนะ
ถ้าขี้มันเป็น
หาหมอ
ขอให้กินบัก
ตอนน่าเกลียดพยายามอย่าขี้
ขอให้
พยายามอย่าขี้ใส่กางเกงค่ะประมาณว่าพี่น้อง
ขอให้กินบัก ขอให้กินบักยางมาอยู่เดี๋ยว แป๊บนึง
เห็นไหมที่หิว
เอา ไม่เกินสองชั่วโมง
ตื่นมางงเลยเห็นรถพอกันใช่ตอนแรกนึกว่าเราเราว่าสิออกตีสาม
รถออกไปได้
เอาบ่ให้รับเป็นแอดมินถาวรบอก
ไปจอดได้หลาย
ว่าอยู่ว่าสิอั่นเห็นเจ้าว่าสิมาปลุกตีสองตีสามคือบ่มาซั้นดอก
เอาเงียนน่ะ
อีกอย่างหนึงคือนอนนะมันอิ่มๆจังมาก
เสื้อให้กินนะ
มันจังได้นอนอันนี้คือได้นอนอิ่มเหรอนะ
เสื้อห้องไห้เมื่อนม
ย่าง วงนมบอก
เสือ
เสืออีหลีอ๋อ
มันว่าฝันนมมันข้าวแล้ว
เจอไปเลย
ค่ะ ผักวิตามินส่วนมัน
กินกินกินขอบ่ทันหิว
กินใครใครหิวก่อนก็กินก่อน ใครหิวนมก็กินนม
มันจะสิอาบน้ำก่อน
เนาะอยู่บรรยากาศ บรรยากาศรอบๆบ้าน
เราไปไหนอ่ะ ว่าจะเห็น
ห้องล่าง
มื้อนั้นอยู่บ้านยังเตยไอ้ต่อเตยต่อเตยเอิ้นเอาเอาไปให้พ่อพญาใหม่นะ บ่าวอีกอะ เอา ไปให้บ่าวอีกคนละห้าบาท ตอนแรกไปให้บาทหนึ่งพอลูกเอาไปให้บาท
เห็นบาป
เจ้าก็เห็นบาปแล้วแหละ บัดนี้คนละห้าบาท
เตยละหนาลาบลาเด้อแล้วได้ร้อยหนึ่งสิเด้อ
บัดนี้ไปให้คนละห้าบาท
แล้วได้หลายกูมูได้หมด
เออนั่นได้หลายคนมูเด้อ ไม่กินมากเลย
ที่
เจ็บมือก่อนจะได้โลโก้ หน่อยเย่เย่อยู่
โลโก้ล่างแขนโค้งห้อย ล่างแขนนะ
พอแป๊บทำแบบอะไร งามมาค่ะพี่น้อง มือบ่
สิมาแกล้งเจ้าของใส่ช่องเจ้าของจั่งใดเดี๋ยวนี้ เห็นเลาแกล้งผู้เดียวก็พอแล้วสิมาแกล้งใส่ช่อง
เอาหน้าคือฉ่ำ
ว่า ถ้าสองเธอทายหรือบ่เบิ่งสองท่านเนี่ยทายหรือเบิ่งครับ
เจ้าก็เฮ็ด โอ้ ให้เกียรติบ้างนะนะอันนี้ดาราสาว
เดี๋ยวเดี๋ยว
หน้าอย่างเธอมีเกียรติด้วยเหรอ
เอาเอามอเบอร์สอง
เกลียด
มันหมดเกียรติแล้ว
แกง
เฮ้ยอะไรลูก
มาเบิ่งอยู่ในลิ้นข้าวไก่เขา
พอกัน
แกงแกงหน่อวันนี้หน่อ
ค่ะแม่แก้มค่ะบอกว่า
ไม่ใช่หน่อปลอมนะหน่อจริง
เตรียมพร้อม
อันนี้ใครได้ยางมา แม่แก้ม แม่แก้มก็
โอเคค่ะพี่น้องแล้วเจอกันคลิปต่อไป
ย่างอร่อยมาก
ขอบคุณทุกกำลังใจ เพลง
ไม่ไม่เปรี้ยว
เพลงบอโจยไปไหนนะ
วันที่แปดค่ะ และกลุ่มปิดอย่าลืมนะคะวันที่สิบเอ็ดพี่น้อง Story อี พี สอง เข้มข้นแน่นอน รับรองว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มาก
ตาม เอ็ม วี บอจูวันที่แปดนะพี่น้อง น้องอุ๋งอิงเป็นนางเอก เอ็ม วี เรื่องราวจะเป็นยังไงรอติดตาม
ๆกลุ่มปิดวันไหนไม่มีแขกรับเชิญ หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทวันไหนมีแขกรับเชิญหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
ยาย ห่อให้